เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพลสู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคนคนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะฮะ พาพี่พาน้องเรามา เป็นกองร้อยเก่าของตชดนะฮะตำรวจตระเวนชายแดนตรงนี้นะครับ เพื่ <coughs> อจะมาดู เพื่อจะมารับชม การจัดบริบทพื้นที่นะครับ การจัดบริบทพื้นที่ เป็นกองร้อยเดิมนะฮะเป็นกองร้อยเดิมของตชดของตำรวจตระเวนชายแดนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแฟลตด้วยนะฮะตรงนี้ ซึ่งเขาได้ใช้พื้นที่ว่างๆเปล่าตรงนี้ไม่มีการบริหารจัดการอะไรเลย มาทำตาม ศาสตร์พระราชา ทำเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมีจุดน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับไปกันเลย
เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน
ตอนนี้เรามาพบกับเจ้าที่ ผู้ดูแล ตรงนี้นะซึ่งเป็น ยศนะยศร้อยตำรวจเอกปรีชา สวัสดีครับพี่ปิชาสวัสดีครับ
แล้ว สวัสดีครับ
พี่ปิชานะครับชื่อเรียกเราเรียกพี่ผมขออนุญาตเรียกพี่ปีชากันแล้วกันนะครับยศสั้นร้อยตำรวจตรีครับซึ่งเป็นผู้ดูแลตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้เป็นกองร้อยเก่าเราใช่ไหมพี่
ครับผมตอนนี้ จะย้ายไปอยู่ที่พนมทวนแล้วครับที่กองกลับใหม่ครับเดิมเป็น เดิมมีกองกลับเก่าที่อยู่ในเมืองเนี่ยครับพอดีว่าย้ายกองกลับ ใหม่ไปอยู่พนมทวนก็เลยไกลกับ การบังคับบัญชาก็เลยย้ายเข้าไปอยู่นู่นแล้ว
เอ่อ ตรงนี้มันมันเป็นที่ยังไงพี่เป็นที่กองร้อยเก่าแล้วก็เป็นแฟลตเนาะ
ครับ
เป็นแฟลต
ด้านด้านนู้นเป็น ห้องพักครับ
อ๋อ
ด้านนู้นเป็นที่พัก
ประมาณกี่ไร่ครับพี่ตรงนี้
เอ่อทั้งหมดมันหกไร่ครับ
โอ้พื้นที่หกไร่
ครับ
แล้วเป็นมายังไงครับพี่ถึงได้มาทำเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ก็เมื่อก่อนก็ทิ้งร้างไปตั้งแต่ย้ายอะครับก็ไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์พื้นที่ผู้บังคับบัญชา เล็งเห็นว่าปล่อยรกร้างไปก็ไม่เกิดประโยชน์
ครับ
ก็เลยดำริให้มาทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ครับ เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีนี้ครับ
จากกุมภา
ครับ
นะครับ ครับ ครับ
ก็มาปรับปรุงใหม่หมดเลย
ครับเป็นดำริของผู้บังคับบัญชา
ครับผม
อ๋อนะครับ พื้นที่รกร้างว่างเปล่าทิ้งเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรก็เลยมาทำ
ครับทิ้ง รู้สึกว่าจะทิ้งตั้งแต่ปีสองแปดว่างั้นนะ
ตั้งแต่ปีสองแปดมาครับแต่ก็ยังมีคนมาอยู่ตรงนี้อยู่
ครับ อยู่อยู่ด้านบ้านพักแต่ตรงนี้ไม่มีแล้วครับ
อ๋อตรงนี้ไม่มีเลยนะฮะเป็นพื้นที่ว่างๆ
ครับ ครับ
เอ่อโซนตรงนี้ที่พี่ดูแลอยู่หรือทำตรงนี้อยู่มัน ที่บริหารจัดการยังไงบ้างครับพี่การแบ่งเป็นโซนทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ มีมีสอง อ่าสองโซนนะครับคือไม้ผลแล้วก็ เอ่อพืชสวนครัวครับ
ครับ
แล้วก็มีแปลงสมุนไพร
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวตรงที่พี่เขาบอกนะฮะเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะฮะ
ครับ
คือเบื้องต้นนี้เอ่อรู้คร่าวๆข้อมูลนะฮะการจัดบริบทพื้นที่การแบ่งแบ่งสรรปันส่วนแบ่งโซนนะครับเห็นได้ยินข่าวว่ามีการขุดบ่อทำเป็นโคกหนองนาด้วย
ครับ
เล็กๆเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
คือจำลองตัวนั้นมา
ครับ
คือตรงนี้พี่ก็ได้ไปอบรมมาใช่ไหมพี่
ก็ส่วนหนึ่งครับ
อ๋อไปอบรมมาบ้างนะฮะ
ครับครับ
ไอ้ที่พี่
แต่แต่แต่โคกหนองนาเนี่ยยังไม่ได้ไปนะครับ
โอ้ครับครับ
แต่เศรษฐกิจพอเพียงอะไรพวกนี้ก็ได้ไปเกี่ยวกับการเกษตรอะไรอย่างนี้
ไปมาบ้างแล้ว ก็ได้รับความรู้มาจากตรงนั้นแล้วก็นำมาใช้กับพื้นที่ตัวเอง
ครับผม
พื้นที่ตรงของของหน่วยงานนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นตอนที่กำลังรดน้ำอยู่ก็เป็นไม้ดอกเนาะ
ครับ
เป็นจัด location เป็นจัดพื้นที่ต้อนรับ
ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาจะได้จะได้เห็นนะครับพี่น้องดอกไม้กำลังกำลังงามเวลาออกดอกมาสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับเรานะฮะพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแถวบริเวณ ทรงรับทราบและรับรู้หรือเป็นการโฆษณานะครับหรือก็เป็นการบอกกล่าวกันในเมืองกาญเราก็มี โคกหนองนาเล็กๆหรือว่าเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของหน่วยงานราชการก็คือตำรวจตระเวนชายแดนนะครับตชดเราพูดง่ายๆสั้นๆนะครับ
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสามครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ก็คือตอนนี้ที่ทำงานใหม่ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ อำเภอพนมทวนนะครับ
ครับผม
เป็นเป็นกองกับการไปอยู่นู่นเลยตรงนี้ก็เลยว่างๆก็เลย
ครับ
ดำริของผู้บัญชานะครับ ได้ได้มาจัดบริบทพื้นที่ให้มีประโยชน์นะ
ครับ
การปลูกพืชปลูกอะไรต่างๆนานานะหลายอย่าง นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปได้ไม่กี่เดือนนะพี่นะ
ครับ
มีกล้วย
อันนี้กล้วยหอมทองจากเพชรบุรีครับ
ครับโอ้ครับ ดูนะกล้วยหอมทอง
ครับ
ตรงนี้ก็ประมาณกี่ต้นครับพี่
เอ่อ ยี่สิบเอ็ดต้นครับ
ยี่สิบเอ็ดต้นนะครับเป็นหอมทองเพชรบุรีนะ
ครับผม
นี่เป็นพันธุ์ดีพันธุ์มีชื่อเสียงด้วยพันธุ์นี้นะครับส่วนในบ่อวงก็จะเป็นมะนาวใช่ไหมพี่
ครับ ครับมะนาว
มะนาวพันธุ์อะไรไม่รู้ครับพี่
ของเพชรบุรีเหมือนกันครับ
อ๋อครับผมครับ ตรงนี้ พื้นที่ประมาณห้าหกไร่นะครับตรงนี้ โซนด้านหน้า
คือคือรวมทางด้านนู้นด้วยนะครับ
ครับรวมด้านนู้นด้วยนะครับโซนบ้านพักแล้วก็มี
บ้านบ้านพักถ้าทั้งหมดจะเป็นสิบสองไร่แต่แบ่งเขาจะแบ่งครึ่งของพื้นที่เฉพาะกองร้อยนี่หกไร่ประมาณนั้น
ครับครับเป็นกองร้อยบริเวณกองร้อยที่เราทำเกษตรตรงนี้นะฮะ
ครับ
หกไร่รวมแล้วสิบสองไร่สามไร่ประมาณนี้รวมทั้งบ้านพักแล้วก็แฟลต
ครับครับ
บ่อเล็กๆซึ่งทำเป็นโคกหนองนาแล้วมีต้นตาลตะโนดอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็มี เอ่ออะไรนะ มะเกลือนะพี่นะ
ไอ้นี่
ใช่มะเกลือไหมพี่
ไม่ไม่ใช่ครับตะโกครับตะโก
ตะโกโอ้โทษทีนะพี่น้องเป็นตะโก
อันนี้เป็นแปลง พืชผักสวนครัวครับ
โอ
อันนี้เป็นมะเขือยาว
้ ดูนะฮะพี่น้องมาดู นี่ก็คือมะเขือยาว
ครับ
เริ่มปลูก ก็ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมพี่
ไปซื้อต้นพันธุ์มาครับตัวนี้
ครับ
เราไม่เพาะเพราะเราไม่มีเวลาเมื่อเพราะว่าเราเริ่ม ระยะแรกก็เลยต้องไปซื้อต้นพันธุ์นี้ต้นละ ถุงละห้าบาท
ห้าบาทสิบบาทนะครับพี่น้อง
ครับเพิ่งออก
ยาวครับ
เอ่อจะทำเน้นปลอดอินทรีย์เอ่อปลอดสารเคมีครับ
ครับผม
จะใช้สารอินทรีย์เพราะเราทำปุ๋ยหมักเอาไว้
ก็คือที่ดีชาก็บอกว่าเราเพิ่งเริ่มต้นนะครับ เราก็อยากจะได้ผลแบบ ก็คือเป็นรูปธรรมหน่อยก็คือไปได้ต้นกล้ามาเลยใช้ต้นกล้ามาเลยคือเรายังไม่ได้เพาะตอนนี้ยังไม่มีเวลาแล้วก็มีพริกนะฮะแปลงพริกแล้ว
ครับ ครับ พริกจินดาตัวนี้ครับพริกจินดา
ผักชีอ๋อผักชีงามนะพี่นะ
ผักชีจีนผักชีลาว
โอ้ ก็จะเน้นเป็นอินทรีย์ใช่ไหมพี่
กวางตุ้ง ครับเน้นอินทรีย์ครับ
ครับครับครับ
จะไม่ใช้สารเคมียกเว้นว่าแมลงมันอย่าง สองสามวันที่แล้วเนี่ยแมลงลงยอดข้าวโพด
ครับ
เราเราใช้ไอ้จุลินไอ้ชีวภาพไม่ไหวครับ
โอ้ก็คือมี
ก็ก็เลยพึ่งพึ่งเคมีบ้าง
ก็นะฮะอาศัยเคมีบ้างคือเราเอาไม่อยู่ก็ต้องมีมีบ้างนะครับพี่น้องนะครับตรงนี้
ครับ ครับ
นะฮะดูข้าวโพดนะครับ
ครับอันนี้กำลังอันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวครับ
ครับข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ
อันอันนี้ก็เป็นไม้ผล ที่พื้นที่มันจำกัดก็เลยต้องแบ่งมาลง
ตรงไม้ผลนี่ก็มีทุเรียน
ครับ
อ้อยนะฮะที่ที่เห็น
ครับทุเรียน พันชนีหมอนทองพวงมณี
ครับ
ก็ลองผู้บังคับบัญชาบอกลองให้ปลูกห้าต้นก็เลยลองเอามาลงดูจากจันทบุรี
ผมว่าถ้าห้าต้นนี้ถ้ามันโตขึ้นมาผมว่าเก็บไม่ทันเหมือนกันนะพี่
ครับ
ผลผลิตนี่ห้าต้นนี่ไม่ใช่น้อยนะครับทุเรียน
ตอนนี้ก็ตอนนี้เขาขอให้แค่เขาว่าเขารอดแล้วโตแค่นั้นเอง
ครับผมครับ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสภาพอากาศแบบนี้มันจะได้แค่ไหน
ใช่ แต่ทีนี้ก็อยู่ที่การดูแลรักษาการบำรุงรักษาแล้วก็ดินตรงนี้นะครับพี่โอ้พื้นที่ตรงนี้ก็ติดติดกับพลเรือนเราเนาะ
ครับ ครับ ครับพลเรือนตัวนี้ก็ชาวบ้าน
ชาวบ้านเรา
อ่านี่คือลูกสาวที่ยกที่ดินให้
โอ้นะครับเจ้าของที่เดิมยกที่ดินตรงนี้ให้ตชด
ครับ เจ้าของที่เดิมครับ
ครับผมครับโอ้ครับครับครับเชิญที่
ครับ อันนี้ก็เป็นลิ้นจี่ครับ
ที่มีปลูกไว้กับกล้วยเนาะเป็นกล้วยให้
กล้วยเป็นเป็นพี่เลี้ยงครับ
ครับครับครับ
อันนี้เป็นส้มโอครับ
มีส้มโอนะครับที่จะตัดด้วยกล้วยตรงนี้นะครับพี่น้องมี
ครับ นี่นี่ครับพี่แดงที่ลูกสาวเจ้าของที่
อ่านะครับสวัสดีครับพี่แดงครับสวัสดีครับนะครับพี่แดงคือเจ้าของที่เดิมที่ท่านได้ยกที่ตรงนี้ให้ตชดเรานะครับได้มีที่ทำงานนะครับ ท่านก็เป็นคนใจบุญมากนะครับพี่ นะครับขออนุญาตมาอัปเดตนะครับพี่ ครับครับตรงนี้นะครับ ก็คือหลักๆจะเป็นยุทธศาสตร์กล้วยนะครับพี่น้องเราก็เป็นกล้วยเป็นกล้วยนำกล้วยเป็นที่เลี้ยงไม้ผลไม้ ครับ เลาะด้านข้างไปนะครับพี่น้อง มีตาลจะหน่อยด้วยนะครับพี่น้องหาดูยากมากตาลนะฮะ มาแล้วก็มีนะฮะ ที่ชานะเก็บมาที่หล่นลงมาสูงแล้วนะครับ
ครับ
ดูนะเยอะแยะนะครับ นี่เอาไปปลูกได้นะครับพี่น้องนี่ปลูกได้เลยด้าน
ครับ มีคนเอาไปปลูกอยู่ครับ
เอ่อตรงนี้ก็เป็นฟักทองใช่ไหมพี่
อันนี้แฟงครับ
อ๋อครับครับดูนะครับที่ที่ปีชาเขาแอปไลน์ปรับเปลี่ยนตรงนี้ตรงโคนต้นตาลนะฮะให้เป็นค้างเนาะพี่เนาะ
ครับ
ทำเป็นค้างให้เขาเลื้อยนะครับพี่น้อง กำลังสวยกำลังงามเลยครับ รับชมไปนะครับ ก็คือน้ำที่ลงคลองตรงนี้ลงบ่อตรงนี้ก็เป็นน้ำจาก
เออเป็นน้ำฝนก็ไหลจากนี่หมดเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปั่นมาจากแฟลตครับ
โอ้ครับครับครับ
ต่อมาจากนู่นใช้ซัมเมอร์ ลงบ่อ
แต่เมื่อดูดมามาลงบ่อไว้
ครับมาลงบ่อไว้ตอนนี้บ่อก็
ตอนนี้ก็คือแทบจะไม่ต้องใช่ไหมพี่มันมีผลมาบ้างแล้ว
ครับมันมีผลบ้างแล้วแต่ก็ยังต้องใช้ทางนู้นอยู่
เออแต่ก็อยู่น้ำดีนะพี่นะ
ครับ
โอ้นี่น้ำน้ำอยู่ดีมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่ พื้นที่แถวๆนี้มันจะแบบว่าน้ำไม่ค่อยอยู่นะพี่นะ
ตอนแรกก็ไม่กล้าขุด แต่แรกว่าจะปูพลาสติก
โอ้
ลองทำแล้ว มันเล็กไปก็เลย ขุดใหญ่เลย
เอาใหญ่เลยทีนี้
อันนี้กว้างสิบสองเมตรยาวสิบห้าเมตร
โอ้ครับพี่
ลึกสองเมตรห้าสิบ
โอ้มาดูกันนะครับบ่อน้ำตรงนี้ก็เลยได้ใช้ประโยชน์ที่วิชาก็บอกว่าที่แรกว่าจะเป็นการเอาครับ ปูพลาสติกเนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงใหม่เลยมาขุดให้ใหญ่เลย
ให้ใหญ่เลยก็
ทีนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องรองพลาสติกเลย
ครับไม่ต้องลองแล้ว
ก็อยู่ของเขาเอง
ครับ
ผมว่าตรงนี้เป็นจุดรับน้ำเลยนะพี่นะ
ครับรับน้ำ
มันมันจะต่ำนะพี่ตรงนี้
ครับ
ด้านด้านด้านนู้นจะสูงนะมันน้ำก็จะไหลลงมาบริเวณนี้
ครับ ครับทั้งหมดเลยนี่นี่นี่น้ำจากทางนี้หมดเลยครับ
ครับพี่ครับ
แค่พื้นที่ตรงนี้รับน้ำได้เต็มบ่อเหลืองวดที่แล้วฝนตกหนักก็ไหลออกข้างนอก
ดูน้ำสวย
ก็ต่อท่อไว้
ถือว่าน้ำใสมากทำได้ไม่กี่เดือนนะครับพี่น้องน้ำเริ่มใสแล้ว ก็พี่พิชาก็ก็มีการบริหารจัดการที่ด้วยการปลูกแฝกพี่นะ
ครับปลูกแฝก
ป้องกันการ
ป้องกันพังทลายของหน้าดินครับ
โอ้นี่ฮะสูตรสูตรนี้ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรเก้าของเรานะครับในการท่านได้ตรัสบอกเรื่องนะเรื่องแฝกเรื่องอะไร การยึดหน้าดินนะพี่นะ
ครับ
ด้านข้างตรงสันภูนี้ก็มีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะพี่นะ
ครับมะพร้าวน้ำหอมครับ
แซมกับกล้วยไปนะครับดูนะ
ครับ
พื้นที่เล็กๆแต่ว่าไม่เล็กนะฮะ
<laughs>
พื้นที่เล็กๆแต่ว่าไม่เล็กคำว่าไม่เล็กนี่หมายถึงว่าเราบริหารจัดการพื้นที่ในการลงต้นไม้ปลูกไม้ดอกไม้ผลนะครับลงตรงนี้นะครับ ดินก็จะเป็นหินลูกรังนะ
ครับข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้เป็นดินเป็นหินลูกรังครับพี่น้องบริเวณนี้ตรงตรงที่ขุดบ่อขึ้นมานะที่เขาจะเอามาทำตัดภูตรงนี้นะครับ นะฮะ เริ่ม เริ่มดำเนินการมิถุนาใช่ไหมพี่
เอ่อ
เออไม่ใช่
กุมภาครับ
เราเริ่มกุมภานะครับของปีนี้นะครับ ไม่กี่เดือนนะครับ
ปลายกุมภาก็เท่ากับเริ่มมีนาประมาณนั้นนะ ตรงนี้มันใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันท่วม
ครับสี่ห้าเดือนเนาะ
ครับ
ภาพภาพของการดำเนินดำเนินการมาสี่ห้าเดือนนี่เห็นภาพชัดเจนเลยนะพี่นะ
ครับ
ถึงมันเล็กก็จริงเล็กแต่ เล็กชัดแคบนะพี่เขาเรียก
ครับ ตอนนี้ก็คือจะทำตรงนี้ให้เป็นรูปร่างแล้วเสร็จแล้วก็จะขยายไปฝั่งนู้นคือจะมีสัตว์พวกเป็ดไก่กบอะไรพวกนี้ครับ
มีการปศุสัตว์
ครับ
นะฮะโอ้ครับครับ
ก็จะจะทำให้ครบเลยครับ
ครบวงจรให้มีทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
มีทั้งเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่มีปศุสัตว์มีประมง
ครับ
ประมงโอกาสหน้าเราน่าจะตรงนี้ที่นะ
ก็ก็นี่ ขอขอไปแล้วครับ
อ๋อมีประมงนะตรงนี้เดี๋ยวจะมีการเลี้ยงปลานะครับพี่น้องจะมีการเลี้ยงปลาซึ่งพี่พิชาบอกว่ามีการดำเนินการขอไปที่ประมงแล้ว
ขอปลามาปล่อยครับเลี้ยงปลา ครับ
นะครับโอ้น่าจะเป็นปลานิลปลากินพืชนะพี่เนาะ
ครับปลากินพืชครับ
ครับครับโอ้
มีปลานิลปลานวลจันทร์อะไรประมาณนั้น
จะเน้นปลากินพืชแล้วก็เป็นการดูแลง่ายนะพี่นะ
ครับ
อาหารเขาก็ไม่ต้องไปนั่นนะ
ครับ
ต้นลงต้นกล้วยก็ยังกินได้นะปลาปลากินพืชตรงนี้สาหร่ายสาโหล นี่นะเป็นแปลงสมุนไพรนะพี่นะ
ครับ
โอ้นะครับพี่น้องแปลงสมุนไพร พื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะสิบคูณสิบนะพี่
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณสิบคูณสิบเมตรนะครับพื้นที่
ครับ
เป็นสวนสมุนไพรตรงนี้ คือการจัดโซนของพี่ครับ
อันนี้ก็จะ
งาม
เน้นพืชสมุนไพรกับพืชสวนครัวเป็นหลัก
อ๋อครับพี่ครับ
ครับเพราะโซนโซนนี้ก็จะเป็นสมุนไพรอย่างนี้ฟ้าทะลายโจร
ครับ
ว่านหางจระเข้สลิดพังพร เพชรสังฆาตอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับ
ข้างๆก็จะเป็นแค แคแดงแคขาว
แคนี่เป็นทั้งพืชกินได้นะเป็นสมุนไพรด้วย
ครับ ครับมียอ
มียอนะ
ครับ
ยอมีแคตรงนี้มีมะม่วงด้วยแตงด้วย
มา ส่วนข้างล่างมันต่ำก็เลยต้องใช้พืชสวนครัวไปเป็นตะไคร้เป็นข่าไปด้านนั้น
ดูนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นการปลูก สุ่มเดานะครับเป็นการจัดพื้นที่โซนนะฮะตรงไหนต่ำตรงไหนสูงที่ปีชาเขาบอกนะฮะเป็นการออกแบบพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะติดตามไปนะครับพี่น้องยังมีอีกหลายจุดนะฮะเดี๋ยวพี่ปีชาจะพาไปดู
อ่าตั้งนี้มันยังไม่ตัด
ครับ
อันนี้เป็นหอมต้นครับ
อ่ามีแปลงหอมนะฮะกำลังสวยเลยนะครับ ไปนะครับ บุ้งนะพี่นะ
ครับ
แปลงผักบุ้ง
ผักบุ้งตัดขายไปรอบนึงแล้วครับ
ไปขายเป็นรอบแล้ว
อันนู้นถั่วฝักยาว
มีถั่วฝักยาวด้วยด้านหนึ่งไกลๆนะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะ ก็รวมกับผักสมุนไพรตรงนี้นะครับ จัดโซนพื้นที่ได้ได้ดีมากนะครับดูนะเป็นการวางแปลงเป็นเอ่อน่าจะเป็นครึ่งเป็นวงกลมนะพี่นะ
ครับครับ
เอ่อออกแบบได้ดีมากนะครับน่าสนใจนะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านหน้าเนาะ
ครับ
ครับครับ ผู้บัญชาก็มามาดูแลจุดตรงนี้ก็ ที่ทำงานก็ผู้บัญชาเขาก็อนุญาตนะพี่เนาะ ให้มาดูแลตรงนี้เลย
คือครับไม่ต้องยุ่งข้างในแล้ว
อ๋อครับครับ
คือมารับผิดชอบตรงนี้เลยสี่สี่คนครับ
ตื่นเช้ามายังมามีกี่คนครับพี่ดูแล
สี่คนครับ
ครับสี่คนครับพี่น้องตรงนี้ของพี่ปีชา ดูแล แปลง
อันนี้โครงการต่อไปก็คือผู้บังคับบัญชาจะให้ปลูกแก้วมังกร
อ๋อ
ตลอดแนวรั้วนี่ครับ
ต่อไปก็จะมีแก้วมังกรตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ได้สามซุ้มแล้วยังหาเสาไม่ได้
เสาตรงนี้ก็ใช้ไม้ เสานะกดร่องโอ้โหคนมาก บางที่ผมก็เห็นเขาใช้ปูนนะพี่เนาะ
เออเขาใช้ท่อปูนครับ
แต่ว่าผมว่าไม้น่าจะดีกว่า
อ่ามันไม่เกาะครับ เดี๋ยวนำเสนอตรงนี้อีกหน่อย ตรงนี้จะเอ่อ ผู้บังคับบัญชาให้ปลูกมะขามเพื่อจะทำรั้วครับ
โอ้นะครับพี่น้อง ให้ปลูกมะขาม ใหญ่นะครับ เป็นมะขามเริ่มโตแล้วใช้เม็ดมาหว่านเลยใช่ไหมพี่
ครับใช้เม็ดหยอดเลยครับ
โอ้นะครับ
สองแถว
เห็นบอกคนบางคนเขาบอกว่าหยอดไปไม่เคยขึ้นเลยมันเป็นเพราะอะไรพี่พี่ต้องแช่น้ำต้องอะไร
ไม่ไม่ครับหยอดทิ้งเลย
โอ้
แต่เราต้องหยอดช่วงก่อนฝนแรก
ก่อนฝนแรกจะมานะพี่เนาะ
หรือมาให้มันมาก่อนสัก รอบหนึ่งว่าหนักๆรอบหนึ่งแล้วก็ลงเลย
โอ้ครับ
คือถ้าดิน โดยปกติธรรมชาติของเมล็ดพืชอ่ะ มันจะต้องมีความร้อนบ้างไม่ใช่ว่าปลูกตอนหน้าฝนแฉะๆเลยอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นขึ้นยากนิดนึง
ครับ
พวกนี้ชอบแบบฝนมาใหม่ถ้าอยู่ในดินก็ขึ้น
โอ้นะครับ
ครับ
นะฮะได้ความรู้จากพี่ปีชาอีกอย่างนะฮะการหว่าน ดินนะดินของต่าง ไม่หว่านที่ที่ปีชาก็มีคุณค่า ช่วงฝนมาใหม่ฝนแรกเลย เราทำแนวรั้วนะพี่นะไม่ต้องไปซื้อปูนเสาเกินนั่นลำบากเสียเงินเสียทองมาถึงซุ้มตรงนี้น่าสนใจมากครับพี่น้อง
ครับ ครับ อันนี้เป็นซุ้มไม้เลื้อยสมพืชผักสวนครัวเลื้อยนะครับก็มีฟักทองมีน้ำเต้ามีบวบ มีแฟงครับ
ครับ
ครับก็ทำโครงเหล็กแล้วก็ขึงตะข่าย
ครับ
ก็รอผลผลิตที่ว่าให้ลูกมันห้อยลงมาด้านใน
ดูนะฮะต่อไปพี่น้องอย่างนี้พี่น้องเราผ่านไปผ่านมามาแวะถ่ายรูปได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
โอ้โหนะครับพี่น้อง
ตอนตอนนี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็อาจจะมีจุดเช็คอินมีเอ่อ ทำเก้าอี้ก็อะไรให้นั่งประมาณนี้
มีเก้าอี้นั่งมีที่นั่งถ่ายรูปถ่ายเรื่องจุดเช็คอินเป็นแบรนด์ของตรงนี้เลยนะครับต่อไปซึ่งมีฟักทอง
ครับครับ ครับ ครับ
มีบวบนะพี่เนาะ
มีบวบมีฟักทองมีแฟงมีน้ำเต้าครับ
โอ้มีแปลงมีน้ำเต้าด้วย
ในในซุ้มนี้จะมีทั้งหมดเลย
ตอนนี้ผ่านไปได้สามสี่เดือนห้าเดือนนะฮะก็คือจะจะได้ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะเริ่มเลื้อยขึ้นมาเริ่มจะเป็นซุ้มเลยครับตรงนี้นะครับ
อ่าเริ่มแล้วครับเริ่ม
ต่อไปก็จะเป็นอุโมงค์ตรงนี้นะจะสวยงามมาก
นี่นี่ไม่ใช้สารเคมีเลยครับก็ก็ใช้ชีวภาพอย่างเดียว
ครับเอฟ ซีแฟนคลับ เออ
อ่าสารกำจัดแมลงก็ใช้ชีวภาพ
ครับพี่ดูดินดูเดินนะฮะดินดีมากเลยท่านนะเป็นดินทรายนั่นแหละผสมร่วน
นี่ครับอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็จับ
ครับ
ถ้าเห็น
เจอพวกแมลงศัตรูพืชพวกนี้เราก็ฆ่าเลยตัดขั้นตอนเลยโดยที่ไม่ต้องไปใช้สารนะครับ
ครับ ครับ
เพราะพี่ปีชาเขาจะเน้นเรื่องนี้และก็เป็นดำริของพี่ปีชาด้วยนะครับ อ๋อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นตะข่ายเชือก
ครับ
ขึ้นมาพร้อมกับโครงเหล็กตรงนี้ครับ เนี่ยเริ่มออกดอกแล้วนะ
อันนี้แฝง ก็มีแมลงกินบ้าง
ก็มีกินบ้าง
ครับ
แต่เกษตรอินทรีย์จะเป็นแบบนี้แหละพี่
อย่างนี้ครับ
อินทรีย์ก็จะประมาณ
เจอก็จับ
นะครับ
แต่ก็จะฉีดทุกประมาณอาทิตย์อาทิตย์ละสองครั้ง
อื
ก็วันวันจันทร์กับวันศุกร์ประมาณนี้เขาจะเว้น
เกษตรอินทรีย์ก็ประมาณนี้นะ
เพราะ ครับ
อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีแมลงมากัดกินนะพี่นะ
<laughs> ครับ
พอเราเจอตัวมันแล้วก็ฆ่ามันทำลาย
ถ้าถ้าอย่างนี้เราก็เดินเช็ค
อ่า
ถ้ามันไม่เยอะเราก็บี้จะฆ่ามัน
ครับ
อย่างนี้ครับเนี่ย
ชามาเช้ามาเนี่ยก็จะดูอย่างนี้นะครับพอมารดน้ำพืชผักสวนตรงนี้พี่ปีชาก็จะดูสอดส่องดูนะ
ครับ
นี่เป็นการดีนะครับเป็นการรดต้นไม้ตอนเช้าเดินรถกับการใช้สปริงเกอร์จะต่างกันเพราะเราเดินรถเราจะเห็นเนี่ยนะเห็นสัตว์แมลงพวกนี้ที่เป็นศัตรูพืชพวกนี้เราก็จะได้รู้ว่าโอ้มันมีแมลงมารบกวนแล้วนะครับ
เนี่ยครับ
นี่เป็นจุดดีของการรดน้ำโดยโดยตนเองนะครับ เนี่ยนะฮะ ดูยอดเขาอวบมากเลยครับโอ้โหสวยงามตรงนี้นะครับ ดูดินนะฮะเป็นน่าจะเป็นดินทรายผสมดินร่วน
ครับ
นะครับ เป็นพื้นที่
อย่างนี้เราก็ต้องมาจัด จัดให้เขาไม่ให้เขามา
ครับ เป็นพื้นที่อยู่แนวรั้วด้านหน้านะติดกับถนนใหญ่ด้านนี้นะ อยู่ด้านหน้าของร้อยติดกับรั้วเลยมันเป็นพื้นที่เหลืออยู่ตรงนี้นะฮะ สามารถบริหารจัดการพื้นที่ได้ดีเยี่ยมนะครับ ก็ครับให้พี่พิธาฝากนะฮะฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับหรือว่าประชาชนทั่วไปหรือคนที่ดู YouTube อยู่นะฮะ
ครับก็ฝากว่า โครงการเศรษฐกิจพอเพียงของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสาม อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับใครผ่านไปผ่านมาแต่พื้นที่ตรงนี้มันอยู่ที่ ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นพื้นที่เก่าใครผ่านไปผ่านมาอยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้หรือมาชม การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่นะครับมีด้วยกันสี่นายนะครับก็จะมาทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อจะเผยแพร่ให้คนข้างนอกได้รับทราบ นะครับแล้วก็อาจจะเป็น แนวทางในการไปใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเรารัชกาลที่เก้านะครับ ก็ก็เชิญชวนได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม
โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปีชานะฮะร้อยตำรวจเอกปีชานะครับ ซึ่งให้โอกาสช่องมูลสารแฟชั่นนะฮะสำหรับดาบวัดนะฮะมาอัปเดตหรือมาดู โครงการนี้นะฮะซึ่งจะเริ่มต้นได้ไม่กี่เดือนนะฮะซึ่งมีความก้าวหน้าไปมากซึ่งผมได้ขับรถผ่านมาทุกวันนะฮะหลังจากเลิกงานผมก็จะมองมองดูน่าสนใจสวยงามดีมาก สำหรับประชาชนทั่วไปเราจะได้นำความรู้ตรงนี้จากพี่ปีชานะฮะซึ่งเป็นโครงการนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างที่พี่ปีชาพูดนะครับก็ขอขอบคุณพี่ปีชามากสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพลสู่ไพรฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย